ขออนุญาตครับ อันนี้เป็น Beretta PX4 เป็นปืน Double Action นัดแรกนะฮะ ก็คล้ายๆกับ CZ นะครับอย่างที่ผมบอกก็คือการฝึก Cocking ในกรณีที่เป็นปืน double นัดแรกนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้กระสุนไฟฟ้าดู ผมเคลียร์ให้ดู ปืน ไม่มีกระสุน ไม่มีกระสุนไฟฟ้านะครับ เราใช้วิธีลากไกค่อยๆเหนี่ยวไกออกช้าๆให้นกง้างตัวมาครึ่งหนึ่ง แล้วปล่อย ง้างตัวมาครึ่งปล่อย ง้างตัวมาครึ่งหนึ่งปล่อย ง้างตัวครึ่งหนึ่งปล่อย ฝึกแบบนี้ซ้ำๆนะครับ ซ้ำๆกล้ามเนื้อมันจำของมันเอง
นี่ไงออกพาเหรดอยู่
กล้ามเนื้อมันจำของมันเองปุ๊บ นะจะทำให้น้ำหนักไกที่ว่าหนักอยู่แล้ว มันกลายเป็นไกเบาขึ้นทั้งที่จริงคือน้ำหนักไกเท่าเดิม แต่ความจำของกล้ามเนื้อของเรา มันจำว่า เราต้องใช้ น้ำหนักเท่านี้ในการเหนี่ยวไกในการลากไกนะครับ ข้อดีของการฝึก Cocking สำหรับ ปืน double action ก็ มันช่วยในทำให้เราฝึก double tap เนื่องจากระยะ ปกติแล้วการยิงนัดแรกการยิงในระบบ ต่อเนื่อง double tap นะฮะเราต้อง เหนี่ยวมีจังหวะการ reset ไกคือปล่อยไกสักระยะหนึ่ง นะครับแต่การฝึก cocking บ่อยๆไม่เหมือนการ เราฝึกระยะ reset ไก ทำให้นิ้วชินกล้ามเนื้อจำ เช่นเดียวกัน ดังนั้นในกรณีที่เราใช้กระสุนนัดแรก การยิงนัดแรกที่เป็น ปืนอยู่ในจังหวะขึ้นลำรถนกนะครับ condition 1ขึ้นลำรถนก ถ้าเมื่อเราฝึกบ่อยๆจะทำให้เรา เหนี่ยวไกใน นัดแรกได้เร็วขึ้น นะฮะซึ่งหมายถึง นัดแรกหมายถึงชีวิตของคุณ นะครับ ชีวิตของคุณ เพราะนัดแรกการฝึกฝนสำคัญที่สุดนัดแรกคือกระสุนที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิต นะฮะ ขอจบเรื่องการ cocking แค่นี้